รู้ยังรถใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ควรทำห้าสิ่งนี้ ไม่งั้นอาจเสี่ยง รถพังประกันหลุด มูลค่าตกแบบไม่รู้ตัว ห้ามออกตัวกระชาก การออกตัวกระชากอย่างรุนแรง อาจทำให้เกิดการเสียหายที่เกียร์และชิ้นส่วนภายในอย่างรุนแรง และอาจทำให้ผ้าคลัตช์เสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติ สอง ห้ามเร่งเครื่องแรง ขณะเครื่องยนต์เย็น อย่าเพิ่งเหยียบคันเร่ง หลังการสตาร์ททันที ต้องรอให้น้ำมันเครื่องไหลเวียนในระบบ ไม่งั้นเครื่องยนต์สึกหรอเร็วแน่นอน สาม ห้ามติดฟิล์มหรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆ โดยไม่เช็คเงื่อนไขประกัน ห้ามเข้าเกียร์โดยไม่เหยียบเบรกให้สุด เพราะการเข้าเกียร์โดยไม่เหยียบเบรกให้สุด อาจทำให้ชิ้นส่วนเกียร์เสียหายเร็วกว่าปกติได้ ห้า การเช็คระยะ เราควรทำการเช็คระยะตามคู่มือในสมุดรับประกัน ไม่งั้นการรับประกันหรือวารันตีอาจขาดอย่างถาวร ปี สองพันยี่สิบห้า ใครคิดจะซื้อรถ แชร์คลิปนี้ไว้เลย และคุณจะได้ใช้รถอย่างคุ้มค่า ยาวนานอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ